สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รับชมในช่อง ลาวพารวย channel นะครับวันนี้จะมาพบกับแนวทางของ รัฐบาลไทยในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ในชุดของเลขบนนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ กลุ่มเลขบนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของหลัก10นะครับ หลัก10ค่อนข้างจะเดินดีนะครับ ก็ลองนี้เอาสูตรหลัก10มาชนให้ดูนะครับ ในกลุ่ม เลข2กลุ่มนี้นะครับนะ หลัก10นะครับ ตัวนี้คือตัวชนนะครับ กลุ่มนี้ตัวชนนะครับเราจะให้ดูได้ที่1มีนานะมีนาคม68นะครับ รอบนี้ตัวชนได้4ตัวเลยนะครับ ก็ ออกไปที่ เลข9นะครับหลัก10 16มีนานะครับก็ชน กันครับ4ตัวเหมือนกันครับมาที่เลข6หลัก10นะครับ วันที่1เมษายนนะครับก็ชนมา4ตัวเหมือนกันนะครับจะเห็นว่า1เมษายน16เมษายน1เมษายนนี่ชนกัน4ตัวหมดเลยนะครับ ก็ได้ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไปถ้าเป็นปักหลักนะครับกลุ่ม ก็ทั้งหมด40ตัวนะครับนะ40ตัวเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบปักหลักนะครับหลัก10รอบนี้ได้11เมษามาที่เลข8นะครับนี่ครับ16เมษามาที่เลข2นะครับ มาชนนะครับนี่ครับ2พฤษภานะครับรอบนี้ชน2ตัวครับ0กับ7นะครับ มาที่เลข0นะครับ1มิถุนา ชน2ตัวนะครับ0กับ5นะครับ มาที่เลข5หลัก10นะครับ16มิถุนารอบนี้ชน4ตัวนะครับ มาที่เลข9นะครับ1กรกฎาคมก็ชน4ตัวเหมือนกันครับมาที่เลข4นะครับนี่ครับ ชน4ตัวนะครับ16กรกฎาคมชน2ตัวนะครับ2กับ7มาที่เลข2นะครับหลัก10ถ้าชนแบบนี้ก็ถือว่า ได้ตัวน้อยลงนะครับ แต่มันก็ได้เป็นทุกงวดนะครับและ ที่สำคัญคือสูตรจะเดินต่อไหมนะครับ ถ้าเรามาทำนะครับ1สิงหานะครับชน2ตัวเหมือนกันครับ0กับ5มาที่เลข5นะครับหลัก10 16สิงหารอบนี้ชนเยอะนะครับ4ตัวนะครับ มาที่เลข6นะครับ6 5 1กันยารอบนี้ชน2ตัวนะครับ5กับ8มาที่เลข5นะครับหลัก10 16กันยา รอบนี้ชนมาตัวเดียวครับ เลข4 4 6ครับหลัก10 1 ตุลานะครับ ชน4ตัวนะครับรอบนี้ มาที่78นะครับ เลข7นะครับหลัก10 16 ตุลานะครับ ชน2ตัวนะครับ1กับ9นะครับนี่ครับ มาที่เลข9นะครับ รอบ วันที่1พฤศจิกายนนะครับรอบนี้ ชน2ตัวครับ0กับ2นะครับ0กับ2นะครับนี่ครับ กลุ่มนี้นะครับ ชน2ตัวนี้นะครับหลัก10นะครับดังนั้น เราจะวางหลัก10ไว้ที่0กับ2นะครับ เดี๋ยวมาดูชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ เป็น เลขดับนะครับ นี่คือดับ แบบ3ตัวเลยนะครับ3ตัว3หลักเลยนะครับนะ4นะครับ ดับ4นะครับไม่มานะครับนะ ดับ0ไม่มานะครับดับ1ก็ไม่มาใน3ตัวเลยนะครับ ตรงนี้ดับ1ไม่มานะครับ ดับ7ไม่มีนะครับ ดับ9ก็ไม่มีนะครับ ดับ7ก็ไม่มีนะครับ16มิถุนา ดับ1ก็ไม่มีนะครับ2 4 6นะครับไม่มานะครับ0ดับ0นะครับ ก็เป็น3 2 4ไม่มีเลข0นะครับ ดับ1ออก8 5 2นะครับก็ไม่มีนะครับ ดับ0ก็ไม่มีนะครับนะ8 6 5นะครับ ดับ2นะครับ3 5 6ก็ไม่มีนะครับ ดับ7 6 4 6นะครับก็ไม่มีเลข7นะครับแล้วก็1ตุลานะครับ1ตุลานะครับ ดับ1นะครับนะก็ออก978ไม่มีนะครับ งวด16ตุลาที่ผ่านมานะครับแอดก็ให้ชมสูตรนี้นะครับนะ น่าจะลงให้ดูอยู่เลขดับนะครับดับ2นะครับ ไม่มาเลยนะครับนะ696นะครับรอบนี้ ดับเลข6นะครับนะดูว่าจะอยู่ไหมนะครับแล้วก็เลขเด่นนี่คือเลขเด่นนะครับ กลุ่มเลขเด่นไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับนะงวดที่ผ่านมา6นะครับ6มานะครับนะ6มันก็มาตรงกับหลัก10ด้วยนะครับ แต่ก็มาที่หลักร้อยนะครับนะ เพราะว่าหลัก10ของเรา1689นะครับ มาเลข9นะครับ6มาในหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับนี่ครับ รอบที่1ตุลา เลข7นะครับ มาที่78รอบวันที่16กันยานะครับนี่ครับมา9ครับหลุดนะครับนะเลข9 นี่คือเลขเด่นนะครับ อันนี้เลขดับ ส่วน เลขฝั่งสุดท้ายคือดับหลัก10นะครับนี่ครับ ดับหลัก10ก็ดับ ดีทุกงวดนะครับ รอบนี้ดับ0นะครับหลัก10รอบที่ผ่านมาดับ3หลัก10นะงวดก่อนก็ดับ7นะครับ ก็จะไล่ไปเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับรอบนี้ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ เลขดับ2กลุ่มนี้นะครับ นี่ ดับขาด3หลักนะครับตัวนี้ดับหลัก10นะครับ ของเรามีหลัก10มีเลขอะไรครับ ชน2กับ0นะครับ0ดับหลัก10ก็เหลือ2ตัวเดียวนะครับ ถ้าเดินตามนี้ได้ก็ วาง2หลัก10นะครับได้เลขทั้งหมดแค่10ชุดเองนะครับนะตั้งแต่20ถึง29นะครับ ถ้าเลขดับอยู่นะครับนะ ก็วิเคราะห์ไปตามสูตรเลยนะครับ มาดูกลุ่มเลขดับเรานะครับ ใน100ตัวนะครับ1พฤศจิกายน2518นะครับ หลัก10ของเรามีชน0กับ2นะครับ แอดเอามาทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ0 2 3 5นะครับกับ0 2 7 9นะครับ ระวังนะครับ0 2 3 5นะครับ7 9นะครับนะทั้งหมดถ้าหลัก10ถ้าเอา ในกลุ่มนี้นะครับ เข้ามาวิเคราะห์เนี่ยมันจะได้ทั้งหมด4 5 6นะครับ6ชุดเลยนะครับ มันจะได้เป็น6ตัวนะครับ60ตัวนะครับจะเยอะมากนะครับ0 2 3 5 7 9นะครับ0ดับหลัก10นะครับ แอดเอาออกเลยนะครับนะ ถ้าเรามั่นใจในสูตรนะครับก็ต้อง วิเคราะห์ให้ตัวเลขน้อยลงนะครับ0กับ2นะครับ ที่เด่นคือเลข2ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือก็เป็นเลข ที่เราติดไว้นะครับนะ เราจะตัดขาดแบบชัดเจนเลยก็คือนี่แหละครับ ในกลุ่มเลข2นะครับ ก็จะติดมามี20 21 22 23 24 25เลข6เราดับนะครับดับขาดในเลข3ตัวนะครับ รอบนี้ดับ6นะครับ วิเคราะห์ตัดไปเลยนะครับนะ หรือท่านใดไม่ตัด ก็ใส่เข้ามาเลยครับ10ตัวนะครับ20 21 22 23 24 25 26แอดไม่เอาครับดับ27 28นะครับ28ก็มีหลายอาจารย์ให้ดับนะครับแอดก็ลองตามอาจารย์ท่านอื่นๆดูนะครับ29นะครับ ถ้าเด่น รอบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมี เลขคี่อยู่นะครับ ติดที่เลขคี่ คู่คี่เนี่ยนะครับนะ ติดเลขคี่แสดงว่าเลขที่เป็นผู้คู่ ก็น่าจะไม่ออกนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ20กับ22นะครับแอดก็เลยตัดออกนะครับ20 22 24ก็ยัง ติดไว้นะครับนะไม่มีอาจารย์ใครให้ดับนะครับ26นี่ดับ28ดับนะครับ ก็วัดกันเลยครับ สำหรับ เลขบนนะครับ รัฐบาลไทยวันที่1พฤศจิกายน2518บนนะครับ เราให้เด่นที่เลข2หลัก10นะครับ ก็จะมี25 21 29 24นะครับ หรือท่านใดจะชอบ27เนี่ยนะครับแอดก็ นะครับ ได้อยู่นะครับนะ27ก็สวยอยู่นะครับแต้ม9หรือท่านใดจะมีเลข ดับจากแต้มมาตัดก็ลองตัดดูนะครับนะ แอดให้มา4ชุดนี้แล้วกันครับนะ25 21 29 24แอดเน้นติดที่เลขคี่นะครับ ก็คือ21 29 25นี่นะครับนะเลขคู่ใน24ไม่ได้หยิบมานะครับนะกับ32ถ้าติด เลขเด่นเรานะครับรอบนี้ เลข3นะครับ ก็จะมี23อยู่ในกลุ่ม เลขนี้นะครับ23หรือ32นะครับนะท่านใดคิดว่า3จะมาในหลัก10นะครับ ก็ลองดูครับ แต่แอดคิดว่า3น่าจะมาหลักร้อยนะครับกลุ่มเลขฝั่งนี้ส่วนมากแล้วจะมา หลักร้อยค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับ8นะครับวันที่16เนี่ยก็มาหลักร้อยนะครับ8 5นี่มาหลัก10 9นี่หลุดเลยนะครับแล้วก็7มาหลัก10นะครับ6เนี่ยมาหลักร้อยนะครับร้อยกับหน่วยนะครับ ก็ในกลุ่มเลขนี้ก็มาหลักร้อยได้นะครับ เลข3แอดก็เลย ถ้าจับ3ตัวแอดจะวางเลข3ไว้ที่หลักร้อยนะครับนี่ครับ3 2 5กับ7 2 1 7 2 9นะครับประมาณนี้นะครับนะ อยู่ในกลุ่ม เลขที่เราวิเคราะห์นะครับ ถ้ามาตามนี้ก็คือ เด่นที่เลข2นี่นะครับ หลัก10นะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยนะครับในวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วหวังว่าจะ มีเงินไปเที่ยว รับลมหนาวกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ